ปิดเทอมนี้ทำโดนัทง่ายๆให้เด็กกินกัน โดนัทสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อยมากๆเลย ตัวโดนัทนุ่มมากๆค่ะ นุ่มข้ามวันเลย ไปลงมือทำกันค่ะ ทำง่ายมาก นมอุ่น 120 ml เป็นนมสดจืดนะคะ นมอุ่นที่ใช้ได้เอานิ้วจิ้มลงไปนับ 1-5 ถ้าเป็นความร้อนที่ทนได้ก็ใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 70 กรัม ยีสต์แห้งหวาน 8 กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้ใส่ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เบลใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 3 นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ไปผสมแป้งกัน แป้งขนมปัง 150 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วก็ใส่ของเหลวที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็ใช้ช้อนค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเขาเข้ากันได้แบบนี้แล้วเราจะใช้มือค่ะ นวดต่อเลยนะคะ นวดจนแป้งผงที่เราเห็นตอนนี้นะคะ หมดเลย ใช้เวลานวดไม่นานค่ะ ประมาณ 1 นาที แป้งผงที่เราเห็นตอนแรกก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอแป้งผงหมดแล้วนะ ให้ใส่เนยเค็มละลายค่ะ 40 กรัม ถ้าใครไม่ใช้เนย ใช้เป็นน้ำมันก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นวดให้เนยค่ะ ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานวดประมาณ 2 นาทีค่ะ เนยก็ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งหมดแล้วนะคะ เราจะนำก้อนแป้งนะคะ มานวดบนพื้นแข็งๆแบบนี้ค่ะ นวดแป้งบนพื้นแข็งๆเนี่ยจะนวดง่ายกว่าในชามผสมนะคะ เราใช้เวลานวดแป้งทั้งหมดนะคะ ประมาณ 5-6 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอแป้งของเราใช้ได้แล้วนะคะ ก็นำก้อนแป้งนะ ใส่ชามผสมใบเดิมได้เลยค่ะ แล้วก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ เราจะพักแป้งไว้นอกตู้เย็นค่ะ 1 ชั่วโมง พอเราพักแป้งครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เขาจะขึ้นฟูแบบนี้เลย แล้วก็นำก้อนแป้งนะคะ มากดแบบนี้ค่ะ เราจะไม่นวดนะคะ จะกดแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้รีดแป้งนะ รีดให้เป็นแผ่นได้เลยนะคะ ความหนาความบางอันนี้เราเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอเราได้แผ่นแป้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นพิมพ์กดโดนัทค่ะ แบบนี้เลย ใช้พิมพ์กดโดนัทแบบนี้การทำโดนัทของเราง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษรองนะคะ เบลใช้เป็นกระทงกระดาษอบขนมค่ะ แล้วก็นำพิมพ์โดนัทนะคะ มากดลงไปแล้วก็หมุนข้อมือนะคะ กดลงไปแล้วก็หมุนข้อมือแบบนี้ค่ะ กดลงไปแล้วก็หมุนข้อมือค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยขาดออกจากกันนะคะ เสร็จแล้วก็แกะออกได้เลยค่ะ แล้วก็นำใส่กระดาษรองได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ได้เลยค่ะ ส่วนแป้งที่เหลือนะคะ ก็นำมารวมกันค่ะ ทำเป็นลูกกลมก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นแผ่นแล้วกดใหม่อีกรอบก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็นำผ้านะคะมาคลุมไว้ค่ะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ สัก 20 นาทีค่ะ ก่อนนำโดนัทไปทอดนะคะ พอเราพักครบ 20 นาทีแล้วก็มาทอดกันเลยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่ เช็คว่าน้ำมันลงทอดได้หรือยังนะคะ ให้นำเศษแป้งหย่อนลงไป เขาจะปุดๆเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ให้นำโดนัทเนี่ยลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดโดนัทไม่ควรทอดไฟกลางหรือทอดไฟแรง น้ำมันไม่ควรให้ร้อนมากเกินไปนะคะ ถ้าเราทอดไฟแรงมากเกินไป หรือน้ำมันร้อนมากเกินไปเนี่ย เอาโดนัทลงไปทอดปุ๊บเนี่ยเขาจะเหลืองเร็วมากๆเลย และจะไม่ทันได้ฟูนะคะ เขาจะไหม้ก่อนสุกนั่นเองค่ะ เราจะทอดไฟอ่อนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ พอด้านล่างเหลืองแล้วเราก็กลับด้านนะคะ แล้วก็รอให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเหลืองทองค่ะ ก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เราจะพักโดนัทไว้ให้เย็นลงสักหน่อยนะคะ ก่อนนำไปโรยผงต่างๆค่ะ วันนี้เบลมีแค่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่ง ใครมีน้ำตาลโดนัทก็ใช้น้ำตาลโดนัทได้นะคะ หรือว่านำไปคลุกน้ำตาลทรายก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่านำไปเคลือบช็อกโกแลตต่างๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าโรยผงต่างๆนะคะ อย่างเช่นผงโกโก้ ผงไมโล ผงชาเขียว ผงที่เป็นผงสำเร็จรูปพร้อมชงทานนะคะ เขาจะมีรสหวานนำมาโรยได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ